สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ Na Tee นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ wall jump wall bounce นะครับ เป็นการที่เราทำการชิ่งกำแพงนะครับ เพื่อไปจุดที่ได้เปรียบนะครับ หรือไม่ต้องเสียแอนิเมชันนะครับ ในการที่เราจะปีนกำแพงหรือว่าชิ่งหนีศัตรูนะครับ เราจะชิ่งหนีกีดขวางไปหาศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องตั้งค่านะครับ ให้มันง่ายขึ้นก็คือเข้าไปที่ gameplay แล้วก็ไปที่โหมดปีนนะครับ โหมดปีนเนี่ยครับแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นง่ายนะครับ มันจะเป็นการชิ่งกำแพงที่ได้ง่ายนะครับ ง่ายมาก นี่ครับจะชิ่งกำแพงได้ง่ายเลยครับเรากด ครับ มันจะหน้ามันจะชนกำแพงแล้วเราค่อยกดกระโดดออกมาครับ พอหน้าเราชนกำแพงนะครับปุ๊บวิ่งไปปุ๊บ หน้าชนกำแพงก็จะขึ้นมาโดยไม่ต้องเสียแอนิเมชันเลยครับอย่างเงี้ยครับ วิ่งไปนะครับวิ่ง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 กระโดดกระโดด เนี่ยครับ มันจะเป็นการ ชิ่งกำแพง เนี่ย เราสามารถขึ้นได้ทุกที่ครับ โดยไม่ต้องเสียแอนิเมชันโดยการใช้การชิ่งกำแพงเอา ลองไปฝึกกันดูครับทุกคนนะไม่ยาก นี่ครับ ได้หมดเลยนะครับหรือเราจะชิ่งไปหาศัตรูก็ได้ครับ นี่ครับ ชิ่งได้หมด ใครทำไกลกว่านี้ก็เราค่อยกดกระโดด นะครับ จะได้ง่ายนะครับ หน้าชนกำแพงแล้วค่อยกดกระโดดหน้าชนไปเลย เนี่ยครับ